ในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบเพื่อการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพระดับปฐมวัยนะคะ โดยภายใต้หลักสูตรสันติศึกษาระดับปฐมวัยของโครงการวิจัยต้นแบบนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสมรรถนะเชิงสันติภาพ ให้กับเด็กปฐมวัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
จากการทดลองปีหนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็เห็นถึงสื่อและก็หลักสูตรที่ทางโรงเรียนและทางอาจารย์ใช้นะคะกับการมีส่วนร่วมของของผู้ปกครองกับนักเรียน แล้วก็เขาจะมีสมาธิเราเห็นเห็นเขานะคะวันนี้ซึ่งซึ่งแปลกใจว่าเด็กมีสมาธิมาก ทั้งมีส่วนร่วมหรือไม่มีส่วนร่วมเนี่ยเรียนส่วนตัวเรียนแปลกใจเนาะเข้าใจว่าอันนึงเนี่ยก็คือเป็นผลมาจากเรื่องของส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนและการมีส่วนร่วมของเขา
รูปแบบหรือโมเดลการสอนของเรานะคะ ก็จะเป็นโมเดลที่เรียกว่า PEACE ยกกำลังสองนะคะ เป็นรูปแบบที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นความสนุกสนานนะคะ ส่งเสริมให้เด็กนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็ส่งเสริมความเข้าใจในความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรม พร้อมกับการประเมินด้วยความเข้าอกเข้าใจ ซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญมากค่ะ ที่เราได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง รูปแบบการสอนที่ถูกปรับนี้นะคะ ใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์โควิดนะคะ เลยจำเป็นที่จะต้อง ใช้การสอนออนไลน์ แต่รูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้านและโรงเรียน ซึ่งถ้าสถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเห็นศักยภาพของการพัฒนาและการเรียนรู้ของเด็กอย่างเต็มรูปแบบด้วย วิถีของการที่เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ แล้วก็การเรียนรู้กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็เข้าใจวิถีวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ก็ก็เป็นรูปแบบใหม่ของการพัฒนาการศึกษาที่สามารถปรับใช้ได้ทั้งในยุคโควิด แล้วก็ภายหลังจากโควิดนะคะ
ครับความสำเร็จของหลักสูตรนี้ก็คือเป็นต้นแบบนะฮะเป็นต้นแบบของการพัฒนาการเรียนรู้นะเพื่อสร้างสันติภาพนะในเด็กปฐมวัยแล้วก็สามารถจะทำให้เกิด ผลกระทบในแง่ของการสร้างความหลากหลายทางวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะครับนะฮะ ในทางปฏิบัติทำได้ทำได้จริงในในระดับของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลหรือชั้นปฐมวัยด้วยนะครับนะ ผมว่าผมว่าเป็นต้นแบบที่สามารถจะนำไปไปใช้ประยุกต์ใช้กับ ในพื้นที่นะพื้นที่หรือว่าในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง มีประเด็นปัญหาความขัดแย้ง แล้วก็แนวทางสันติภาพที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยนะครับนะฮะ เราก็ เริ่มจากเด็กปฐมวัยเลยเราก็สร้างมันขึ้นมาได้นะครับนะ นำไปสู่การปฏิบัติได้หลายๆอย่างครับนะ
ขบวนการในการการเรียนการสอนนะคะหรือหน่วยการเรียนรู้จะต้องมีการวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์หลักสูตรแล้วก็แนวทางในการจัดหน่วยการเรียนรู้และก็กิจกรรมในการเรียนรู้ในตรงนี้โดยทั้งผู้บริหารและคุณครู ได้มาร่วมคิดนะคะร่วมคิดและร่วมกระบวนการในการเรียนการสอนทุกครั้งนะคะตรงนี้เลยทำให้ทั้งครูทั้งผู้บริหารมีความใกล้ชิดมีแนวคิดที่จะพัฒนาในหลักสูตรนี้ไปในทิศทางเดียวกันก่อนที่จะลงมือการสอนจะต้องมีการนิเทศในกระบวนการเรียนรู้ก่อนว่า จากการที่ครูใช้เทคนิคตรงนี้มันได้ผลไหม ผลแล้วมันมีประสิทธิภาพทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองหรือเปล่าตรงนี้เราจะมีการวิเคราะห์แล้วก็มาสะท้อนคิดกันตลอดจนทำให้การทำงานนี้ การบริหารจัดการได้รับผลสำเร็จ
การที่เราได้นำเอา หลักสูตรเกี่ยวกับสันติภาพนะครับที่มาเสริมเข้าไปก็คือจะมีหลักสูตรเกี่ยวกับ ให้นักเรียนได้รู้จักก็คือสันติภาพในตัวเองแล้วก็สันติภาพ ระหว่างเพื่อนนะครับแล้วก็สอนให้เด็กรู้จัก แก้ปัญหาโดยการใช้กระบวนการทางสันตินะครับซึ่งมันก็จะส่งผลนะครับในในการเปลี่ยนแปลงก็คือจากสังเกตในในการจัดกระบวนการเรียนการสอนของคุณครูนะครับที่ผมมาอยู่จากที่เริ่มต้นในการรับ หลักสูตร สันติภาพเข้ามานะครับเด็กนักเรียนของเรานะครับจากชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสามจากเริ่มโครงการแล้วก็มาจนนี้ก็จะใกล้สิ้นสุดโครงการนะครับซึ่งพฤติกรรมของเด็กก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
จากการที่ได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบของ PEACE ยกกำลังสองเราจะเห็นชัดเจนนะคะว่าเด็กได้มีสมรรถนะเชิงสันติภาพทั้งห้าด้านได้เป็นอย่างดี ในขณะที่เราจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะเรายังเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดการพัฒนาให้กับเด็กในเชิงบวกได้เป็นอย่างดีนะคะทางโรงเรียนเทศบาลเมืองบาดังเบซานะคะ ก้าวหน้าก็คือการเปิดสถานศึกษาในรูปแบบของออนไซต์เราคิดว่าการจัดรูปแบบการเรียนการสอนของ PEACE ยกกำลังสองตรงนี้จะเสริมสร้าง สมรรถนะเชิงสันติภาพทั้งห้าด้านให้กับเด็กได้เป็นอย่างดี
ทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้ นำโครงการวิจัยนี้มาทดลองใช้และอาจจะนำไปสู่ การใช้ในสถานศึกษาต่อไปในอนาคตข้างหน้าที่เป็นหลักสูตร สันติศึกษานะครับ และจะจะนำไปใช้ในระดับ ประถมศึกษาและมัธยมศึกษาต่อไปในอนาคตและภาพรวมก็คือโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจะเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนแนวทางสันติศึกษาต่อไปในอนาคตครับ